ป๋าเทพเรื่องน้องทา
ควาย
พาลูกๆมาซ้อมเพลงครับ มาซ้อมเพลงมาซ้อม
คุณจะพาไปควาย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 เว้นกันนี่นะ
ร้องเพลงมาซ้อมเสียงนะครับเพื่อ ก่อนถึงวัน stream ให้เขาออกเสียงได้ถูกต้องนะครับ อันนี้ถ่ายคลิปสั้นๆให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าวันนี้เราอยู่บรรยากาศนะครับ
เก้าอี้นั่งนี่
ต้องขอสงวนห้องอัดท่านไว้นิดนึงนะครับ
มันจะบริหาร
นี่นี่นี่
ควายเสียงต่ำครับ
การออกเสียงนะครับ
อีกน้อยหนึ่ง
นี่นี่คือนักร้องคนสำคัญผมนี่ผมปั้นคนนี้นะครับ เนี่ย นี่แหละนักร้องผู้จะมาฆ่าอินดี้ทุกคนให้ตายไปจากวงการ
มีดในครัว
มีดอยู่ในครัวนะ เริ่มเคสยัง เพิ่งมาถึงกันครับเพิ่งมาถึงกัน ก็จะอยู่นี่ทั้งวันนะครับคาดว่า
เออ
เดี๋ยวก็คอยดูเบื้องหลังนะครับ อ่ะทักทายทักทายแม่แม่แป๊บนึงเดี๋ยวพ่อจะเดี๋ยวพ่อจะปิด
ลองลองมั้ง
สวัสดีทุกท่านนะคะ
มันยังอยู่หมองเก่าอยู่
เดี๋ยวเราติดตามจ้ะ
ควาย
ตอนนี้พากันมาอ่า
เอาลองลองเจ้าของพูดจะหาโน้ตให้
ซ้อมเพลง เดี๋ยวหลังจากงานแล้วก็อาจจะ
อืม
ใช่
มาหัดเรียนร้องเพลงจ้ะ
อืมเพิ่มเติมเพิ่มเติมให้มันเก่งขึ้น เขาเขาเป็นอยู่แล้ว แต่ว่าเขาฝึกฝึกขึ้นอีก มาให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะลูก
เยี่ยมเยี่ยมมาก
ถ้าเขาไปหยุดการพัฒนาการฝึกเขาก็จะเป็นมืออาชีพเป็นโปรขึ้นเรื่อยๆจับตาดูดีๆนะคนเนี้ยครับเนี่ยโมจิเนี่ย
ไม่สูงขึ้นอย่างเดียวตอนนี้เราจะหา เราจะหาเสียงสูงที่เราหลบเมื่อกี้โดยไม่ต้องหลบ
นี่แหละผู้จะมาฆ่านักร้องอินดี้ให้ตายไปจากวงการ
ควาย ควาย
มาดูบรรยากาศตรงนี้นิดนึงนะครับ
ควาย
การออกเสียงการใช้เสียงนะครับ
ควาย ควาย
เออควาย กล้ากล้ากล้าเล่นกล้าร้องควาย
ควาย
ใช่ ควาย
ควายต้องต้องสูง
ควายสูงก็เรื่อยๆ ควาย
การออกเสียง
เก่งท้องเปล่งเสียงให้เต็มที่
เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
เริ่มใหม่ควาย
สวัสดีสวัสดีนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ พอให้หายคิดถึงกันครับ แล้วเจอกันครับ
ใช่กล้าออก
คอยตาม
คล้อยต่ำกับจากเหมือนคล้อยต่ำ น้องโดนพี่กอดโดนพี่กอดเมื่อคือฟังลำเตือนคล้อยต่ำกับจากฟังลำช่วยกันฟัง
ไม่ใช่ไหนหน่อย
นี่ได้แล้วล่ะเลือท่อนล่ำ
อืม อืม
อ่ะ
พี่จึงมือน้องมา
พี่ตัวน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์
ที่ศาลาทางทางรถยนต์ นั่งคุยกันอยู่สองคน
คุยกันอยู่สองคน
น้องก็โดนพี่กอดฟรีฟรี
ฟีฟี
ฟรีฟรี
ฟีฟี ฟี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 